เรียกว่าตั้งแต่เปิดตัวบริษัทเป็นของตัวเองก็เดินเกมอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือน้องเบ็คกี้รีเบคก้านะครับ ล่าสุดก็ทวงบัลลังก์อีกหนึ่งตัวท็อปของการบันเทิง ก่อนหน้านี้นะเขาเพิ่งร่วมงานกับแฟชั่นในประเทศไทย ล่าสุดก็ติดปีกบินนะครับสู่สิงคโปร์แล้วจ้า ซึ่งน้องเบ็คกี้นะครับในฐานะ House Ambassador นะครับคนสวยของ CHANEL ได้เก็บกระเป๋านะครับบินลัดฟ้าออกเดินทางสู่ประเทศสิงคโปร์เพื่อเข้าร่วมงานนะครับ CHANEL นะครับ Cruise 2025-2026 ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็คือ 4 พฤศจิกายนนะครับณ Raffles นะครับ Hotel สิงคโปร์นั่นเองนะ แฟนๆ ก็อย่าลืมนะครับมารอติดตามนะครับความปังของเจ้าตัวกันได้ รับรองว่านะครับบอสเบ็คกี้นะต้องมาในลุคที่แบบว่าสุดจึ้งอย่างแน่นอนนะครับ
อืม
ซึ่งในงานนี้นะครับยังมีนักแสดงนะครับชาวไทยอีก 3 คนไปร่วมงานด้วยนะครับ มีทั้งนี่เลยน้องออกแบบนะครับ น้องใบปอแล้วก็เจมีไนน์ด้วยคุณผู้ชม ก็รอติดตามกันได้ว่าสุดท้ายแล้ว แต่ละคนจะลุกออกมาเป็นแบบไหนนะเราเชื่อว่าปังอย่างแน่นอนครับเรียกว่าบอสเบกกี้ก็จัดเต็มมากนะ แล้วก็งานก็คือปังมากทั้งงานที่เมืองไทยแล้วก็ที่เมืองต่างประเทศคุณผู้ชม
อืม
รวมไปถึงนะครับอีกหนึ่งความน่ารักนะครับของน้องเบกกี้กับพี่ชาย มีการนะครับยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับคุณพ่ออีกด้วย
จ้ะ
โดยลูกสาวคนสวยนะครับได้ลงคลิปใน IG Story นะครับแล้วก็เขียนแคปชั่นว่า Happy Birthday นะครับ to you Dad นะจ๊ะ นี่เลยกับภาพนี้คุณผู้ชมเป็นแบบโมเมนต์ที่อบอุ่นมากเป็นการยกเค้กมาให้คุณพ่อคุณผู้ชม อบอุ่นเป็นอย่างมากครับ นี่กับพี่ชายด้วยนะครับ นี่มีการแบบว่าร้องเพลงน่าจะร้องเพลงวันเกิดให้คุณพ่อ
<laughs> Thank you very much. Thank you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  very much.
คุณพ่อว่า thank you so much นะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีการแบบว่าหอมแก้มมีแบบว่าน่ารักมากเลยกับครอบครัวนี้นะครับ ยังไงนะครับทางนารีก็ขออวยพรให้คุณพ่อน้องเบกกี้นะครับสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับ เค้กน่าทานมากนะ
หิวแหละเราอะ <laughs> จ้ะ
เห็นแล้วคืออบอุ่นมากกับภาพนี้นะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเบกกี้ก็อวยพรคุณพ่อด้วยนะครับ
ครับผม